สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่72นะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทางน้ำปู่72เนาะงวดที่แล้วเลขปู่ก็เข้า58ล่างตรงๆเนาะครับท่านผู้ชม เอาก็มาตามกันต่องวดเนาะครับเนาะ ตามใน FC ทั้งสองเนาะครับเนาะไปพิจารณาลอตเตอรี่มากครับก็ได้จับได้จองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับไปชมก็ไปฟังแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
นมัสการครับผม
โอ้จังเข้าตรงๆเลย
มาตามต่องวดนะครับท่านผู้ชม
เข้าตรงเข้าตรงแล้วล่างต่างหาก
ซึ่งงวดที่แล้วหัน
เออล่างความเนาะ
58ตรงๆเลยพี่น้องชม
นี่
ถ้าเลข3ตัวก็058
คือถามนั่นก็ไปจับแล้วนี่เลขเรียนเฮา
แม่นปูแม่นที่ปูบอกเนาะ ครับผม
เก้าก็มาเห็นบ่
ครับ คือเฮาตัดหนึ่งออกก็เจอ นี่วันหนึ่งน่ะ
ครับ
คือตัวมันใส่คือ1 2 3มาใส่7 8 9มันสิได้คู่หนึง
ครับผม
ถ้าหามันมาแล้วเฮาก็เลยตัดมันออกเอาหามันแทน มันได้คู่หนึงนะ พอเรียกมัน เรียกมันย้อนหลัง
ครับผม
ตามที่ผม
เออ
ผมสรุปให้ FC ผมสังเกตมาโดนแล้วนี่เรียกมาชนกัน8นี่
แม่น
เอา8มาใส่5 8 5 8 2นี่ก็จบแล้ว
แม่น
มา
คือนี่ถ้าเลขกันเร็วเด่นน่ะถ้ามันบอกว่ารถมันจะมาได้
ครับผมโอ้มันจะมาได้ที่ปู
ครับ
มันย้อนสอนไหม
โอ้ย้อนสอนเฉพาะว่า
วันนี้ก็18
ครับผม
มันมาแต่พี่8 6 7นี่ มันออกมางวดนี้ แล้วก็18 ออกงวดนี้58มันถือออกงวดนี้แต่งวดนี้นี่คือตัวนี้เลย
ครับผม โอ้งวดนี้งวดที่มาเนี่ย117นี่
แม่น
17เลขฝัน
เลขที่มีฝันเนี่ย
แม่นอันนี้ก็ฝันเลยนี่
ครับ
ผมโอ้
คือมันบอกมันสิออกงวดรถเลย
แต่ห้ามพลาดด้วยขาด
ครับ
117นะปู
นี่แล้วเฮาประกอบมามันก็เข้ากันอีกบาทก็
ครับ
มัน
ครับผม
นั่นไป นี่เห็นบ่คำนวณเข้าได้อีกที่บาทต่อกัน
โอ้
อ้าวพ่อของแท้ระบาดนี่70
เจอของจริงอีกพี่น้องท่านผู้ชม
หัวคนเราก็เห็นเลขเป็นนี่
ครับผม
17เอ้า71 70 61 60ลาง
กันตัวกันดอกคือเด่นเด่นตัวนี้
อยู่ที่หนึ่งก็มี9กับ0นะปูเนาะ
ที่เห็น
ที่สอง ก็มี3กับ7
ของอาจารย์เนาะครับเนาะ
โอ้ให้ทั้งบนทั้งล่างไปพร้อมกันเลยตัวนี้ครับ
มี0กับ1
บ่ต้องค่าราค่าสร้างกันบ่ครับ
แม่นเอาไปเดี๋ยวนอกนั้น
บ่ต้องค่าใจ
โอ้บนล่างให้ได้
ให้บนล่างไปเลย
บ่ได้
ครับผม
วาสนาไผซื้อได้ก็ได้ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้
โอ้ครับ
ก็วาสนาครับ
บน703 04 02
วิ่งบนมี0มี9กับ0บ่ปู
แม่น9กับ0 9
โอ้โอ้วิ่งบน9กับ0ล่างวิ่ง0กับ1เอา
คือพยายามเบิ่งตำแหน่งนี้
ครับ
จุดเยี่ยมน่ะ
ครับครับ
นี่ริมมันน่ะ 18 10 ตำแหน่งนี้คือริมพยายามริม
ครับ
ครับผม
อันนี้บน นี่ 19 58คือมันจะมาตำแหน่งเดิมเนี่ยอันนี้คือศูนย์เด็ดเด็ดเด็ด
ครับ
โอ้จุดไว้พร้อมตัวครับสีแดงนั่น
บ่ละมันจังห้อยปากกา
ปากกาซึมบ่ครับว่ามันจุดว่ามันเด่นศูนย์ก็เด่นศูนย์นี่เก่าตัวครับมัน
มันก็เด่นหลามส้นน่ะ
ครับศูนย์ส้น
คือส้นพยายามเบิ่งตำแหน่งมันพร้อมคือถ้าตำแหน่งนี้มันเด่นล่างส้นมันน่ะ
ครับผม
ครับ
ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งล่างเด้มันส้นแปด
ครับผมโอ้ตำแหน่งล่าง
แปดส้น
เออส้นตำแหน่งเด่นมันขึ้นเป็นล่างเด้
ครับผม
ถ้าตำแหน่งนี้คือบน
บน
จุดนี้ขึ้นบน
ครับผม
คืองวดนั้นเก็บมันว่านี่เกียร์ส้นเห็นปะ
ครับเจ็ด
ตำแหน่งมันคือตำแหน่งล่างเด้ตำแหน่งเด่นขึ้นล่างเด้มันบ่เป็นบนเด้ตำแหน่ง
ครับผม
ตำแหน่งบนอยู่มุมนี้นี่ตำแหน่งบน
ส้นนี่คือมาเลยนะ
อันนี้คือตำแหน่งนี่คือตำแหน่งมันบ่ส้นออกมาตำแหน่งนี้สองตำแหน่ง
แปดส้นก็มาโอ้งวดนี้ศูนย์ส้น
ตำแหน่งมันบนเด้
ครับบนโอ้บน
วันนี้อาจจะไปทั้งบนทั้งหลังเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นไปได้
ไม่ได้
โอ้สังเกตตัวส้นเนาะครับเนาะสังเกตตัวส้นสังเกตตัวเลขส้น
ส้นก็ใส่
มันสิมาเลย
จับใส่เลยถ้ามีตัวใส่ก็ถ้าบ่มักที่ผู้จับให้ก็หา
จับเอาครับ
แม่จับเอา
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามคือสูตรสามกับสูตรหนึ่งศูนย์ส้น
นี่คือเนี่ยก็เอาสองตัวนี่บนสองตัวล่างสองตัวนี่ถ้ามีตัวใส่จับใส่เอารอด
ครับผม โอ้จับใส่กัน
คู่นี้
ครับ
บัดนี้ของปูจับใส่บนเนาะจับคู่
ถ้าบ่มักปูจับใส่ให้วะ
ครับผม
703
สามตัวก็703
20 39 04
04
97
02
02
93
เอาอาจารย์สองตัวบ่เน้นหน่อยป่ะครับ
ไหน
สองตัว
อันนี้ดิผู้เดียวนี่ดิ
สองตัวไหมครับ
นี่
คือเอา03เล่นป่ะครับถ้ามันสองตัว
เท่านั้นตัว
โอ้ครับ
หมวนี่04 02คือตัวกันเด้เนี่ย
โอ้
เห็นว่านี่
ตัวกันที่ครับ
นี่เฮามาใส่อัน
แยกล่างเนาะ
แยกบนแยกล่างให้เลย
ครับ
แยกบนแยกล่างนี่
โอ้
คือตัวมาประกอบเนี่ย
บนนี่2 3 4
มาใส่90
ล่างนี่เจ็ดกับโอ้หกกับเจ็ด
เออเห็นไหมตำแหน่งมันทางเหนือมันมาถ้ารุดออกจากเกียร์ขึ้นเป็น6ทันที
ครับผมโอ้ถ้ารู้จะเกณฑ์คือใส่หกทันทีเลยบอก
แม่น
กับตัวเด่นเลขสามตัวก็คือ
มันสิหลุดอยู่บ่ครับ
เอา
ใส่ด่างที่ทีไหมครับ
อาจารย์เน้นให้71กับ70มาครับล่าง
แม่น
ครับ71 บน
ล่าง
สามตัวโอ้
ผู้เดียวเลย
ครับ
ตัดทางเอา
ตัดเลนเอาเนาะ
แม่น
เอางวดที่แล้วอาจารย์ว่าจังใดว่าจำบ่ได้
ไหน
บอกว่าจังใดครับซื้อเลขซื้อนี่
นี่บ่
ครับ
อันนี้ประกอบไปซื้อตัวมักตัวนี้เออ
ครับผม โอ้ตัวประกอบ
คือเรียก แมน
เอางวดนี้อาจารย์
คือว่าเราตัดอันหนึ่งหวังก็ใช่เด้เห็นไหม
ครับผม
เออขึ้นบนเนี่ยมันก็มี29คือตัวเด่นมัน29 28 แต่ว่าถ้าใช้หนึ่งเนี่ย
ครับผม
ครับ
มันก็เต็ม
คล้ายๆคล้ายๆหลอกเจ้าตัวครับนี่ เอ้า
<laughs>
เจ้ากันเด้ครับนี่บ่ขายเด้นี่
เออละคือว่าตัวของวงกลมอยู่ตอนเขาวงกลมถ้าเดือนมันตาเขามาตัวนี้
ครับวงกลม
ครับ
ครับผม
ยังยำหาอยู่
มันก็
ครับแมนปูแมนปูย่ำอยู่เนาะ
แล้วก็พันเห็นอัน
อืม
พระคู่เนี่ยมันเป็นหาแปดรถ
ครับแม่น
อืมครับผม
ตอนได้นี่ แล้วก็เรียกกัน ถามมันบอกว่านี่มันสิมาทันที
ครับผม
เรียกที่เขาวงกลมไว้นะ
ครับ
วันนี้คือตัวนี้แหละ กลับไว้น้ำเหมาตัวนี้
ครับ
กลับไว้
แม่นอยู่ครับต้องกลับไว้นำ
งบหน่อยก็เรียนสองคู่เหรอเรียกว่านี่
ครับผมปู
03 กับ
ครับ
17 71นี่แหละ
71
03กับ 7117
โอ้ สลับงบหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นเอาสองคู่พอ
อืม
คู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งไปนะ
ครับผม7007 7117ไปที่น้องปูเนาะ 0330เอานะครับท่านผู้ชมหาแคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ปูเพิ่นก็ให้ต่องวดกัน
แม่น
ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้า58ตรงๆนะพี่น้องงวดนี้ท่านผู้ชมก็เห็นกันแล้วแคปหน้าจอไว้ ครับผม คงคือไทย จะเน้นอีกว่าครับผมปูหรือสิ
มันเบิดเลยเนี่ย
เบิดแล้วบ่
เรียกใครปล่อยลงไปก็
เอาบัดนี้ถ้า
เออคือจบเลย
จบ
มาคงคือไทยก็จะมาความฝันต่อละพี่น้อง
ผมสิมาเอาอยู่
มันก็ทำนั่นแหละ
มาเอามาความฝันพร้อมมาเด่นน้ำปูกับเก่า
เออ ผมจะมาเอาความฝัน
ถ้าเขาฟันถือตัวมันนี่ก็แค่ถ้าบ่ถือก็คือเอา
ครับ
ไว้หัวหน้าไปแล้วก็ฟันน่ะ
ครับผม
คือวันนี้ความฝันน่ะ นี่
ครับ
คือวันนี้ได้รุ่นนี่
ครับผมโอ้วันนี้ได้รุ่น้
โอ 117นี่
17
แมน
มันก็7117มาคือกัน
อืม
คือวันนี้ก็คือตัวเขาวงไว้ความฝันเนี่ย58ถ้าบอกวันนี้คือสิมาวันนี้ทันที
ครับผม โอ้ก็ได้มางวันนี้ดี
แมน
ครับผม
อันนี้คือกัน
มันจะมางวันนี้
แมน
ครับผม ต้องจับใจทางจับทางให้ถือก็พี่น้อง
ผู้บ่มักก็หาตัวใส่เอานี่
บัดนี้ คงอยู่ไทยก้อนหวยออกประมาณสัก3 มื้อก้อน3 มื้อ
ถ้าวิ่งก็วิ่งได้เลยนี่ศูนย์น่ะ
จะได้มา
ศูนย์กับหนึ่งนี่บนล่างวิ่งได้เลย
เดี๋ยว
ครับผมโอ้บนล่างวิ่ง
สายวิ่งอ่ะ 0กับ1
0กับ1
แม่น บนล่างนี่
ครับผม
มากี่กับแปดมาบนล่างนี่บนรถ
วงสุดท้ายสิมาเอาตัวอาจารย์วงให้อยู่
ผมมักจุดมันเนี่ยคือจุดมันบักเก้า
ครับผม
จุดมันคือจุดที่มาประจำคือบนเก้าล่างเป็นแปด
อืมครับผม
คือจุดนี่ นี่มา18 10นี่คือจุดมันจะออกจุดนี้
ครับ
อยู่ตลอดนี่เขาน่ะนี่ 6 7
ส่วนมากจะ รักหน่วยเนาะส่วนมากจะมารักหน่วย
แมน มาประจำเนี่ยคือจุดตำแหน่งมันไหนครับ
ครับ
ครับ
จับตำแหน่งในคือมีเก้ากับศูนย์
แมน
สูตรหนึ่งสูตรสองกับมีจามกับเจ็ดสูตรสามกับมีศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์เด่น ศูนย์เด่น
แต่ให้ วิ่งบนล่างคือศูนย์กับหนึ่งครับปูเนาะ
ตัวนี้คือตัว นี้คือตัวมาประกอบซื่อๆหรอก
ครับผม
คือเนี่ยคือสองสูตรนี่แหละ
โอ้สองสูตรที่นี่เนี่ยคือเก้าศูนย์กับศูนย์หนึ่งนี่
แมน คือตัวนี้ที่เขาหามาใส่อีกนะ
ครับผมโอ้หามาใส่มาจับคู่กัน
แมน
เพื่อจะให้มีคู่
ว่า มันเทียมกับผัด
ครับก็คือบน
มาใส่ คือนี่เนี่ย
703 ถ้าเลขสองตัวก็04 02 93 97นะปูเนาะ
แม่น
ล่างไป71 70 61 60นะครับกับมือ เอาละครับพี่น้องครับเป็นในเลยพี่น้องนะโค้งสุดท้ายปูมันจะตัดให้อยู่แล้วเบิ่งฟังเบิ่งแล้วพี่น้องจับใจถึง
อืม
03ก็ติดตามกันนะพี่น้อง
ขั้นตัดเด่นก็คือ03 เนาะครับเนาะ
ครับ 03
บน03ขั้นตัดเด่น ล่างก็71
03 04
ครับ
ว่าสี่หัวก็เห็นเป็นผ่านเด้
โอ้สี่ของกสิมาที่อาจารย์
แม่นหก
งวดนี้
แม่นแม่นอยู่
มันมาทางมันมาแล้วถ้ารุดออกสามก็เป็นสี่ทันที
ทางมันมา
แม่นครับ
คัดเข้าซี่นี่เข้ามาติดๆกันหลายงวดนี่เนาะ เพราะว่า
มันหัวก็เห็นคำนวณมามันบ่เห็นนักเทียมันหัวก็มาวันนี้
งวดนี้ผมก็เห็นเป็นพันผมก็สิมา
มันเป็นผ่านเป็นผ่านอยู่ถ้ารุดออกจากตัวนี้จังแมนมันเด้
ครับผมโอ้ถ้ารู้จักสามนี่
ถ้าบ่รุดน่ะคือ ตัวนี้เด่นกว่านี่
อืม
ครับผม
แมนมันน่ะ
โอ้
ตำแหน่งมัน
ตัว 03
ถ้ารู้จักสามเขาสิมาสี่
แมน
ตัว03ขีเด่นก็04
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้ 04ก็ได้หรือ704ก็ได้เดี๋ยวเรียกอะ
ขั้นศูนย์ ครับ ครับขั้นอันขั้นมัน03มามากกับต่ำโป่ง04เล่นเนาะครับเนาะ
แมนคือเขากัดเลยบัดนะ คือเนี่ยคือบนไม่เห็น2 3 4นี่เห็นเลย
ครับผม
ตอนนี้ คือส่วนนี้กับบรุษนะเพียง
อืม
บนตัวนี้ก็บรุษเหมือนกันอีกเดือนดีทั้งเดือนไม่ดี
อืม
หลุดรถมัน เขาล็อกแล้ว
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
อย่าตะดังอย่างเดียววะ
อืม
อย่าตะอันวะ
อะไร
ว่าถ้า
ยะเออแมนอยู่แมนอยู่
ลงไป นั่นพ่อจัดรถถ้ามีนั่น
ยะ ขยันจันทอัน
บ่ได้มีหมองจัดไตนะ
บนกับ
นะครับผมส้ม
ลงไป ว่า
7 03
ทางเดิมมันดีเลยเลยนะ
04 02 97 93บนเนาะครับเนาะล่างกับ71 70 61 60เนาะครับเนาะ เน้นให้71ตัวกันตัวร่องบ่ครับสีแดงอัน70นั่น
แม่น
โอ้ครับ
คือทานสูตรนี่ลงนี่มันสิเพ่นพ่านมาเลยนี่มัน ศูนย์ศูนย์
อืมครับ
ศูนย์กับหนึ่งนี่เจ็ดศูนย์กับหนึ่งนี่หาที่ยากเราพระเจ้าว่า
โอ้ครับครับท่านผู้ชมในเรื่องเฮี้ยงโศกหมาเนาะครับเนาะ
ปีนี้วันรู้จักเทียนี่เออ
โอ้ครับ
ตำแหน่งมันน่ะ
งวดวันที่10วันที่2 พฤษภาคมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม